อิ่มเอมประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง มาจากไหน ให้เราอ่านพระธรรมลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบ แล้วใคร่ครวญด้วยกันนะคะ
เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด
เรามีความจำเป็นต้องรู้ว่าเรามาจากไหน การรู้นี้จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ความคิดจิตใจของเราไว้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกที่เราอยู่ใบนี้ การรู้นี้จะช่วยย้ำเตือนในใจเราว่า นาวาชีวิตเราไม่ได้ลอยเคว้งอยู่ในบึงนิ่งๆ แต่กำลังไหลไปข้างหน้าบนแม่น้ำสายใหญ่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าจึงอยากให้เรารู้เรื่องราวของพระองค์ เรื่องราวของเมืองเบธเลเฮม จุดเริ่มต้นที่บนรางหญ้า การทดลองในถิ่นทุรกันดาร รวมถึงเพื่อนๆชาวประมงในกาลิลี เปโตรผู้หัวร้อน เปาโลผู้หัวรั้น ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระองค์ ก็เพราะคุณคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดยังไงล่ะ ในยอห์นบทที่ สาม ข้อที่ สิบหก กล่าวว่า
พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์
หัวข้อสำคัญของข่าวดีคือ พระเจ้าทรงช่วยมนุษย์ให้รอด พระองค์ตามหาทุกหนทุกแห่งทั้งราชาและยากจก ผู้ปกครองและชาวประมง พระเจ้าใช้คนมากมายมาตามหาเราเพื่อช่วยเราให้รอด คุณคือคนที่พระเจ้าลงมา และตามหา คุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับพระเจ้า พระเจ้ารักคุณนะคะ สุดท้ายนี้สำหรับพี่น้องทุกท่านที่ได้รับฟังอิ่มเอมประจำวันในวันนี้แล้ว และท่านได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่ท่านได้รับข้อคิดจากการรับฟัง อาจเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับท่านเป็นการส่วนตัว ท่านสามารถสรุปเป็นข้อคิดสั้นๆและคอมเมนต์ใต้บทความนี้ เพื่อที่ท่านจะสามารถจดจำนำไปประยุกต์ใช้ และเป็นที่หนุนใจสำหรับพี่น้องท่านอื่น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ด้วยรักและห่วงใยค่ะ